ผมก็มารวมตัวกันนะครับ เหมือนเดิมนะมาแถลงข่าวเนาะเปิดตัวโครงการคนหล่อขอทำดีปี สิบหก ครับ Happy Giving คุณเป้งรู้สึกไงวันนี้
ใช่
ครับรู้สึกดีใจนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่เชิญพวกเรามาอีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะครับ
ใช่ครับก็เรียกว่าหลังโควิดเนาะหลังโควิดน่าจะแบบว่าได้ออกไปทำกิจกรรมจริงๆกันมากขึ้นแล้ว
ครับผม ถูกต้องอ่า
ครับผมจริงๆพวกเราก็น่าจะรอโอกาสพวกนี้มานานแล้วเพราะว่าเนื่องจากแบบสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ
ใช่
ครับ
ครับก็หวังว่าปีนี้เราจะได้ทำกิจกรรมกันจริงๆสักทีครับ
ครับ
ใช่ครับ
คุณออฟเหรอครับให้คุณกันเหรอครับ
ใช่ครับมี
ขอโทษครับ
ดีใจมากๆครับที่ปีนี้เราได้แบบว่าลงพื้นที่แล้วก็ได้ไปเจอน้องจริงๆเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยก็คืออยากจะไปมากๆแต่ว่าสถานการณ์โควิดเราไม่ได้ไปนะปี
อืมแต่ไม่ได้ออกไป
อ่า
นี้ก็คือเต็มที่แน่ๆครับแล้วก็จะเอาความสุขนะครับ แล้วก็อะไรที่เรามีเนี่ยเอาไปมอบน้องๆครับ
ยอดเยี่ยมน้องจูนดังครับผม
ครับผมพวกสองคนก็มาปีแรกนะครับผมก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับมาทำบุญด้วยกันนะครับ ครับผมก็ปีแรกเหมือนกันนะครับผมก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมทำบุญกับทุกคนนะครับผมแล้วก็รอพี่ๆรับน้องอยู่ครับ
ไม่ต้องรอ เมื่อกี้ก็เห็นแล้วนี่
ครับผมก็โครงการคนหล่อทำดีนะฮะคำนี้แล้วก็อยู่โยงยาวนานมาปีที่ สิบหก แล้วเพราะว่าเป็นโครงการที่ประโยชน์จริงๆ
ใช่ อืม
ทุกๆโครงการทุกภารกิจที่คนหล่อเนี่ยได้ไปลงพื้นที่เนี่ยก็เรียกว่าได้ feedback กลับมาที่ค่อนข้างดีว่าทุกที่ที่ได้ไปก็ได้รับการตอบรับอย่างดีมีการช่วยเหลืออย่างดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็อยู่คงจะมีไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าจนกว่าจะแบบสุดสัปดาห์มีเท่าไหร่ก็คนหล่อของทำดีก็มีเท่านั้นแหละครับผม
ครับ
ให้เป็นเป็นตัวแทนขอบคุณแฟนๆแล้วกันที่มาร่วมบริจาค
ครับ พวกเรานะครับก็จะ
อืม
support นะครับสุดสัปดาห์แล้วก็การเอ่อการทำความดีแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับของพวกเราทุกๆคนเลยนะครับ
ใช่
อืม
ที่มาให้กำลังใจกันในวันนี้แล้วก็ช่วยกันบริจาคเงินได้มาเท่าไหร่แล้วสองแสนกว่าสองแสนกว่าบาทใช่ครับจากการซื้อเสื้อนะครับ
สองแสนกว่าบาทซื้อเสื้อซื้อเสื้อวันนี้
ก็ขอให้ทุกคนได้มีความสุขกลับไปด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ